กำลังกำลังได้กินค่ะกำลังได้กินอู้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 กำลังได้กินโอ้กำลังหูว่าพอมาแม่เอิ้นหาแล้ว เอาถอยแล้วถอยแล้วมึงถอยน้ำพอเบิ่งพอถอยน้ำพอเพิ่นว้าว
เลยจันเจ้าบอกว่าต้องก้ม
เบิ่งที่ละไปถูเขาอีกพุ่น พุ่น ไปถูเขาอีก สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพลายทองคำนะคะ วันนี้พาพี่ทองเดินออกกำลังกาย ดูฟังเสียงกระดิ่ง โตไล่หลายไหม มันมาแต่ใส่ดอก บินอยู่เที่ยวนี่แหละวุ่นวันวุ่นวันเนี่ย
มามา
อะไรเสบียงยังไม่ทันถึงไหนเลยหมดแล้วเสบียง ลมหนาวเข้ามาอีกแล้ว อะไรนะ เออเห็น พ่อเก็บก็จะไปเก็บตามวะเนาะ ธรรมดาซะที่ไหน ทองบอกว่าพ่อเก็บอะไร เอา มาเร็วมาเร็ว กระดิ่งนี้ดังดีจังเลย <laughs> นี่พาพี่ทองไปหาจันเจ้าสักหน่อย ว่าไม่ได้เจอกันนานแล้ว โอ้ยมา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 อย่าไปทำความสะอาดให้เพิ่นหมดทุกอย่างปะนั่น อย่าไปเก็บทุกอย่าง ตอนนี้ พี่ทองของเราก็ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงบ้านลูกสาวแล้ว ถึงบ้านลูกสาวลาแล้ว ดูลูกสาวลาจะมีอาการอย่างไร ดูดูดูคนต้อนรับ มีสายไล่งานแล้วว่าต้องยากหรอกเนาะ โอ้มันนี่พ่อมาบ่สนใจเลย ดูค่ะดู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  โอ้โอ้ กำลังกำลังได้กินค่ะกำลังได้กินอู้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 กำลังได้กินโอ้กำลังหูว่าพ่อมา พ่อกับเบิ้งเบิ้งเบิ้งเอ้ยพ่อกับ พูน ว่ามัน มันนี่พ่อเพิ่นมาเพิ่นบ่ฮ้องคืออันมื้อนั้นแหม เพิ่นฮ้องต้อนรับซื่อๆ โอ้บ่หาวแล่นคือมื้อนั้นเลย โอ้มื้อนี้อีพ่อมาแล้วมื้อนี้อีพ่อมาแล้ว เออเออ อีพ่อมาหาหนูแล้ว เอ้ย <laughs> มื้อนี้อีพ่อมาแล้วแม่นบ่ เออ <laughs> นั่นล่ะไอ้ว่าก็ห้องมารับพ่อเขาหัวเป็นพ่อเขาพุ่นเบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่น <laughs> เออ เจ้าเอ้ยสุดยอดสุดยอดทำไมย่ำใดกินแต่นมพอเลยสะพ่อละหน้าดาวเรื่องมาเพิ่นบ่มักแหม หน้าดาวเรื่องมาเพิ่นบ่มักเนาะ เออ <laughs>
มาพี่มาพี่
พูดแม่กับพ่อแม่เอา แม่เอิ้นหาแล้ว เอาถอยแล้วถอยแล้วมึงถอยน้ำพอเบิ่งถอยน้ำพอเพิ่น <laughs> โอ้ย จะได้ไปถอยเอาอันนี้ง่าเขาเสยอีก
มาหาแม่ก่อนมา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 หาแม่ก่อนไปหาแม่เขาก่อน ไปหาแม่เขาก่อนแม่เขาขึ้นหอแล้ว
เออไปหาน้องอาจารย์เจ้าแน่พุ่นจันเจ้าไปย่อมพุ่น จันเจ้าไปย่อมไม่พอไปพุ่น เออเบิ่งเพิ่นขวงไว้เพิ่นบ่ให้ไปพุ่นพุ่น เบิ่ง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 พุ่นเข้ากันกลางแล้ว เอ้ยเจ้าบอกว่านี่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 ใส่หัวบ่ต้องไปหาบ่ต้องไปหาว่าซั่น
ท้องอะไรบ้าอะไร
มีแป้งก็เศร้าหาเอา เฮ้ยเฮ้ยเบิ่งเจ้าเบิ่งเจ้า เบิ่งเจ้าบอกว่าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าว่าซั่นเจ้าว่า พุ่นพุ่นถูให้เบิ่งอีกพ่อพ่อถูจังซี่ อันผู้บ่าวมากกับห่วงตะกินพุ่นเบิ่งผู้สาวกับพ่อผู้สาวโอ้ยแป้งเอ้ยแป้ง เว้ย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 ง่าเว้ยเว้ยเว้ยมึงมือเพิ่นเว้ย <laughs> โอ้ยอีพ่อมาแล้วอีพ่อมาแล้ว อีพ่อหายไปไสมาน้อ อีพ่อบ่เห็นมาหาเจ้าเลย
ทางใดดีละเจ้าเอา
ตัดสินใจบ่ถูกตัดสินใจบ่ถูกเจ้าว่า เออเนาะ แม่แป้งก็เศร้านำอยู่บ่เศร้าอยู่ บ่บ่เพิ่นสิว่าอุ้ยพุ่นพุ่นพุ่นเพิ่นอ่อนเพิ่นอ่อนนี่นี่เพิ่นอ่อนพ่อเพิ่น <laughs> ทองเอ้ยอย่าสู่ย่างดุหลาย
ถอย ต้องถอยถอย
เจ้าเอ้ยเจ้าถอยระวังระวังแน่
ถอยถอย
ถอยเบิ่งง่าเขานำ ไปหาแม่แป้งไปไปหาแม่แป้งไป นั่นแม่อื่นอ่ะแม่อื่นไว้ไว้ แม่แป้งอื่น ไปหาแม่แป้งในที่ล่ะ บ่ยอมค่ะบ่ยอม บ่ยอมไปเลย เพราะว่ากินฮอดที่พ่อสันโดดที่พ่อสิมาเท่านึง
อ๋อมีกระดิ่งขึ้นจันเจ้าเด้อหนังบ่ กระดิ่งขึ้นกันเด้อ
สิไปบ่เฮ็ดหยังสิไปเวียนกินนมไปเวียนกินนม ไปเวียนกินนมพอ หุ่นหุ่น หุ่น
หลอดทองพอบ่ต้องก้มเลยจันเจ้าบอกว่าต้องก้มเลย
ปวงที่ละไปถูเขาอีกพูน พูน ไปถูเขาอีก เอาเขาไปเบิ่งไกล
เอฟซีดูเออเออ ดูดูดู อยู่ใต้ท้องพ่ออย่างสบายใจเลยดูไปถูพ่อโอ้ยเจ้าเอ้ยทองพ่อก็จะไปหาแต่ของกินอย่างเดียวใช่ไหมเจ้าเออผู้สาวแป้ง นี่แล้วนุ่น เอาเอา
สาวแป้งกินฮอดเนาะ
เอา ดู ทักทายพ่อทักทายพ่อพ่อไปไหนมา
ไอ้เจ้าหาแต่ปากเลยดิ
พ่อไปไหนมาพ่อไปไหนมา เจ้าคิดถึงเจ้าคิดถึง เอานะดาวเรืองมาเจ้าประท้วงเลยครับร้องลั่นโรงเรียนเลยวันนั้นนะ พอเจอพ่อมานี่ไม่สนใจเลยเจ้าบอกรู้เลยว่าเป็นพ่อของตัวเอง เงียบกริบเลยครับ ทองถอย ทองถอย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 จะไปปล้นแต่เสบียงเข้ามาไม่ได้เด้ทอง
ถอยถอย
ถอยถอยถอยดูดู
เจ้าเจ้าถอยไปหาแม่ไปลูกไป
เจ้าดู ดูจันเจ้า วันนี้บรรยากาศดีมากเลยลมหนาว
หาแม่แป้งไปลูกไป
บรรยากาศมันให้บรรยากาศมันให้ไปหาแม่แป้งหน่อยดิ แม่แป้งมา
ถอยไปหาแม่แป้งลูกไป
ไปหาแม่แป้งหน่อยสิดูขมับดินี่กินเยอะแล้วดูขมับดินี่ บวมยังกาไรนี่ดูดู อ่ะ
ไปไหนแล้วลูกสาวเออไปไปไป ไปหาแม่แป้งก่อนเจ้าเอ้ยเจ้าลบลูกลบอ่ะถอยถอยถอยดูพ่อถอยก็ถอยตามหุ่น หุ่นพ่อถอยก็ถอยนำไปย่อมมานี่เลย เออให้จับแม่แป้งเบิ้ง เออ ก็ยังว่าบ่ห้องบ่ห้องเบิ้งหางเขานั่น <laughs> ก็ว่าอันเจะของอันหันหน้าเขาบ่ได้เอาหางไปเกาะเขาไว้ อ้าว อันเจ้าก็พอท้องกะบ่ยอมให้เขาจับจักเทีย พาพอยางล่ะพาพอยางแล้ว ก็พาพ่อย่างเนาะ ระวังระวังเด้อระวังเจ้าเด้อ เจ้าบอกว่าอย่าหายพ่อดุหลายว่าสั่น
สนใจยังหรอกมีพอแล้ว
เบิ่งติล่ะพุ่นเบิ่งเบิ่งเขาสิไปโหนใส่อันนี้พ่อเขาพุ่นเบิ่ง อืมเบิ่ง เอาสิย่างไปใส่เอา ถอยหน้าถอยหลังไปใส่เอา
ไปในปีหน้านี่ฮะ ไปในปีหน้า
ถอยหน้าถอยหลังไปใส่เจ้าว่า บ่ยอมหนีห่างดอกมานี่นั่น เออ <laughs> เดี๋ยวก็โป๊กอีก <laughs> อ้าวสำหรับคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะดูพ่อลูกเขา อ้อนกันอยู่อ้อนกันอยู่ เดี๋ยวติดตามในคลิปวิดีโอหน้านะคะก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องพลายทองคำด้วยนะคะรักพี่ทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากพี่ทองคำและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ